สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 กันยายน 2563 นะครับ วันนี้จะพามาดู บริเวณที่ผมปลูก อ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับ บริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่ ไม่ได้ใช้ทำอะไรนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคันนานะครับ เนี่ยฮะ เป็นคันนา ก็เป็นพื้นที่ที่ทางพ่อตาแม่ยายไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ มันก็เลยไม่ได้ใช้ประโยชน์เพราะนั้น ผมก็เลย นำครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 นะครับมาปลูกนะครับ ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะครับ 11 หลุม นะครับ ผมใช้เป็นแบบขุดหลุมปลูกนะครับ เป็นชำข้อตาใส่ถุงแล้วก็ พอมันงอกเป็นต้นแล้วผมก็มาปลูกอายุประมาณ 1 เดือนนะครับ อายุประมาณ 1 เดือน ก็เดี๋ยวพาไปดู ว่าขุดหลุมลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ขุดหลุมแบบทั่วไปครับประมาณ 30 เซนนะครับ แล้วก็ ลึกประมาณ 20 เซนผมก็ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้วัวรองพื้นนะครับ แล้วก็นำ อ้อยนะครับที่ชำ จากถุงนะครับ มาปลูกลงหลุม นะครับ มันควบคุมง่ายครับ เพราะว่าเราปลูกเป็นหลุม ต้นนี้มันผมเพิ่งเอามาแซมเพราะว่าต้นก่อนไก่มันเขี่ยมันตายนะครับ ผมก็เลยมาปลูกทดแทนนะครับ ส่วนต้นนี้นะบริเวณนี่ด้านบนนี้ อันนี้ปลูกก่อนนะครับ ปลูกก่อน ปลูกวันแรกเลย อันนี้คือเพิ่งเอามาแซม มาปลูกแทนวันนี้ ดูการเจริญเติบโตครับ มันมีความชื้นนะครับ มาน้ำไม่ท่วมขัง แล้วก็ผมก็รดน้ำบ่อยด้วยก็ เนี่ยครับเจริญเติบโตได้ดี เริ่มมีการแตกกอแล้ว เนี่ยเริ่มมีการแตกกอ หน่อแทงค่อนข้างตรงนะ เพราะว่าผมปลูกลึกนะครับ ใช้ดินกบโคน ค่อนข้างสูงนะ เพราะนั้นมันจะแทงหน่อในแนวตั้งนะครับ แต่ถ้าเรา ปลูกเรากบโคนไม่ลึกนะครับ การแตกหน่อมันก็แตกดีฮะ แต่ว่าการแทงหน่อมันจะค่อนข้างออกมาในแนวทะแยง นะครับ ก็ มันได้หมดแล้วครับ ถึงจะออกทะแยงแต่ว่าพอ เจริญเติบโตไปสักพักมันก็จะยืด ขึ้นตรงนะครับ ก็นี่ก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนนะครับ ผมปลูกผมก็ไม่ได้กะเกณฑ์อะไรมากนะ ก็ปลูกไป แบบง่ายๆนะครับทำไม่ได้ ซีเรียสมากนะครับ ขอให้มันติดแล้วก็เดี๋ยวเราบำรุงเอานะครับ เวลาที่มันกำลังเจริญเติบโต เนี่ย วันนี้ผมก็ได้มาขุดแต่งหลุมแต่งกอนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ วันนี้เอาปุ๋ยขี้ไก่กับปุ๋ยขี้วัวมา ใส่ลงไปนะครับ เพื่อที่มัน เร่งให้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ปลูกครั้งแรกนะใส่ปุ๋ยในครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ได้ มาใส่ปุ๋ยอีกเลยนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมี พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็น พื้นที่ที่ ไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ เรามาปลูกเพื่อให้มันเกิดประโยชน์นะครับ แต่ว่าแปลงอ้อยของเราหลักๆเราก็มีปลูกไว้ทางด้านนู้นนะครับ ประมาณ3งานนะครับ ส่วน คันแดนตรงนี้ เดี๋ยวจะหาอะไรมาปลูกเพิ่มนะครับ เป็นพวกหญ้าหวานเลี้ยงสัตว์นะครับ ตอนแรกบริเวณตรงนี้นะมันเป็นต้นเพชรนะครับ เป็นต้นเพชรขึ้น เนี่ยอันนี้พอวันนี้พ่อตาเพิ่งมาตัดออกนะครับ เป็นต้นเพชร ตัดไปให้วัวให้ควายกินนะครับ ส่วนตรงนี้ผมมา เบิกพื้นที่ออกนะครับ แล้วก็มาปลูกนะครับเพราะนั้นมันเหลือตรงนี้พ่อตาเพิ่งมาตัด เดี๋ยวผมจะ ถ้าไม่เอาอ้อยก็จะเอาหญ้าหวานมาปลูกนะครับ สำหรับ เลี้ยงสัตว์นะใช้พื้นที่ทุกตารางเมตรให้เกิดประโยชน์ครับ ไม่ให้เสียเปล่าแน่นอน นะครับทางด้านนู้น เป็นห้องน้ำ ครับอันนี้เป็นคอกวัวคอกควายแล้วก็เป็นเถียงนะเป็นที่จอดรถ นะครับ อันนี้เป็น ในไร่ในสวนของเรานะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะถ่ายให้ดูทางด้านนู้นนะจะเป็นบ่อปลานะครับ แล้วก็เป็น ร่มไม้สำหรับพักผ่อนนะครับ มีการ ผูกเปสวยงามนะครับ ร่มรื่นแล้วก็มีแปลงหญ้าหวานอยู่ทางด้านนู้น เดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดู วันนี้พามาชมแปลงอ้อย บนคันนานะครับ ใช้ประโยชน์ จากพื้นที่เล็กๆให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ครับก็ขอให้เพื่อนๆชาว อ้อยคั้นน้ำทุกคนนะครับ ขายดิบขายดีนะครับ น้ำอ้อยหวาน หอมได้คุณภาพตามลูกค้าต้องการนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ